สวัสดีค่ะสาวบราซิลนะคะ วันนี้บรูน่าอยากจะให้ทุกคนมาดูเบื้องหลังในการทำงานของสาวบราซิลนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าบรูน่าเป็นคนถ่ายทุกอย่างบรูน่าเป็นคนถ่ายตัดต่อ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้เรากำลังจะถ่ายผลิตภัณฑ์ของ Bluekoff นะคะ เป็นกาแฟใหม่นะคะ เป็น seasonal blend เพราะว่าวันนี้เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับบรูน่านะคะ เพราะว่ามันจะมีนอกจากงานถ่ายทำนะคะ มันจะมีเรื่องของแอนิเมชันเข้ามาด้วย ซึ่งบูน่าอยากจะถ่ายแล้วอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้บูน่ากำลังรอเพื่อนผู้ช่วยทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ ต๋องนะคะ ที่ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนบูน่าแต่ไม่ใช่นะคะ <laughs> ต๋องก็กำลังมา แล้วบูน่าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าบูน่ากับต๋องไปตรวจโควิดมานะคะ ซึ่งไม่พบเชื้อเราปลอดภัยนะคะ เราบูน่าไม่ได้ไปไหน คือไม่ได้ไปไหนเลย ช่วงล็อกดาวน์นี้นะคะบรูน่าได้เรียนคอร์สเยอะนะคะ จริงๆบรูน่าก็เรียนคอร์สเยอะอยู่แล้ว เรามีคอร์สอันหนึ่งนะคะ ที่ดีมากจากคนหนึ่งชื่อออสตินพอลนะคะ เขาเป็นคนที่ถ่ายทำเกี่ยวกับ Product Review อะค่ะ เขาเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรูน่าร้อนวิชามากอยากจะมาลองใช้วันนี้เลยนะคะบรูน่าจะลองดูว่า วันนี้บรูน่าจะเอาความรู้มาใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่า แป๊บนึงกำลังไปกำลังใส่แมสอยู่
เร็วๆฉันปวดฉี่
แป๊บนึง
เธอ
ทำไมจะคอยเยอะขนาดนี้ฮะ
ฉันปวดฉี่เธอ
เธออะไร
สกปรกหรือเปล่าฆ่าเชื้อโรค ไม่ได้ช่วงนี้โควิดฉันปวดฉี่ เข้าห้องน้ำก่อน
ของเยอะมาก อันนี้คือ
เดี๋ยว
ปลอดภัยสุดๆเลยนะคะ
ฆ่าเชื้อโรคฉันฆ่าเชื้อโรคแล้วนะเธอปลอดภัยหรือเปล่า
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ฉันเข้าห้องน้ำก่อนฉันปวดฉี่
โหต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> ได้เลย งั้นเดี๋ยววันนี้บุญน่าจะให้ทุกคนดูนะคะว่า การทำงานสาวบราซิลในสตูดิโอนี้จะเป็นยังไง ลองดู
ขโมยกลับบ้าน
ตอนนี้เรากำลังจะจัดฉาก ว้าว ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เราต้องรีบป่ะวะ
เออว่ะ ฉันเคยเห็นเขาเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะแผ่นพลาสติก
ใช่ เป็นอันนั้นแพงกว่าเยอะ
อ๋อ
กล้องที่บุญน่าใช้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว เอ เจ็ด เอส
อันนี้
เอ เจ็ด เอส สาม นะคะ แล้วก็ใช้เลนส์ ยี่สิบสี่ G Master Lens นะคะ วันนี้สิ่งที่บุญน่าจะทำนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่ <laughs> มีหลายอย่างนะคะ ที่จริงๆแล้วค่ะ มันใช้เป็นร้อยคนใน production นะคะ แต่วันนี้มีแค่บุญน่ากับตอง บูน่าก็จะเล่นเอง บูน่าคิด storyboard มานะคะ บูน่าคิดคิดเรื่องราวว่าจะถ่ายยังไงบ้าง แล้วก็มีบูน่าเล่นด้วย <laughs> บูน่าเป็นตากล้อง
เรา เราใช้เวลาถ่ายทำประมาณเดือนหนึ่งนั่นเอง
<laughs> ประมาณปีกว่า
ปีกว่าเลยเหรอฉันกลับบ้านแล้วนะ
บรูน่ามีของเล่นใหม่นะคะ เป็นตัว slider motorized slider นะคะ เป็น dolly ไฟฟ้านะคะของ Zeapon Micro ทู นะคะ จาก Zoom Camera นะคะ จะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะหน้าตั้งตัว Zeapon ได้แล้วนะคะ slider ไฟฟ้า
แล้วโป๊ะมากทำอยู่ต้องนานมันต้องใส่แบตก็ไม่ใส่มันจะใช้ได้ไหมเอ้า
เธอ อันนี้ไม่ต้องพูด ว้าว โอเค ตอนนี้ setup ก็คือ <laughs> ตองกำลังรีดอีกรอบหนึ่ง
รีดผ้าอีกเหมือนเดิม
เธอยังไม่หยุดกับการรีดนะ
วันนี้เรามารีดผ้านะครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่บุญนาจะเอาเครื่องเพชรนะคะ แล้วก็โยนแบบนี้ แล้วก็จะ slow motion นะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่บุญนาซื้อ prop ไม่พอนะ
ว้าวงานนี้เราลงทุนมากนะครับ
ลงทุน
แล้วกาแฟตัวนี้เกี่ยวกับเพชรอะไรยังไงได้ไงครับ
เพราะว่าจะเปรียบเทียบเหมือน เพราะว่ารสชาติของกาแฟก็จะเป็นตัวนี้กาแฟตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ออกรสชาติแบบผลไม้ผลไม้สีแดงๆอ่ะ พวก cranberry raspberry candy อ่ะ
อื
ลูกอมอ่ะ
ม
ซึ่งเขาต้องการสื่อสารว่าอันนี้มันเป็นคือรสชาติที่ออกมาแบบนี้ในกาแฟค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นกาแฟที่แพงๆ เป็นกาแฟที่เขาตั้งใจแบบปลุกให้รสเกิดรสชาติที่พิเศษ ซึ่งเราต้องการสื่อสารความหรูหราของกาแฟตัวนี้ Ruby
อืม
ชื่อกาแฟตัวนี้เป็นชื่อ Ruby Luscious
อืม
โอเคตอนนี้เป็นฉากที่ฉากที่สองนะคะ <laughs> ก็คือเครื่องอะไร
เพชร
เพชร <laughs> กำลังลงมาแล้วก็ตกในกาแฟนะคะปากโทษที
โอเค
เย้บุน่าดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าบุน่าได้ไฟของ Nanlite มาด้วยนะคะ จาก Zoom Camera นะคะ มันเป็นไฟที่ใช้งาน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนไอเนี่ยปาร์ตี้อ่ะไอ้สตาร์สตาร์วอล
Star Wars
เนี่ยครับการทำงานของเราสองคน
คือสามารถทำหลายแบบมาก อันนี้ซึ่งมันเป็นแสงที่แบบเป็น key light ได้ เป็น back light ได้ เป็น hair light เห็นไหม
อืม
เป็น hair light ตรงนี้ เป็น key light ได้
เฮ้ยอย่างนี้ฉันก็แบบเอาอันนี้ไปเหมือนเป็นไฟที่ใช้ถ่ายงานสินค้าได้
ใช่ เราปกได้ง่ายมากเลยนะคะ
เออเฮ้ยเจ๋งเจ๋งนี่นะครับ
สั่งซื้อที่ Zoom Camera โอเคตอนนี้เราใช้แผ่นอะคริลิกนะคะ เพราะว่าเราจะวางสินค้าไว้ตรงนี้จะได้มีสะท้อนแสงด้วยนะคะ ว้าฮ่าฮ่า เขาเรียกว่า the grid มาตั้งตรงนี้เพื่อที่จะทำให้แสงไม่กระจายไปที่อื่น เพื่อที่จะโฟกัสแค่ ตรงสินค้าอย่างเดียวนะคะ บูน่าดูมีความรู้เยอะนะ อันนี้บูน่าสอนตอนนะคะจาก
ไม่
Austin Paul นะคะ
ก็คือไอตัวช่องอันเนี้ยมันเหมือนทำให้แบบแสงมันแบบลงมาแบบตรงๆ
ลงไม้ตรงนี้เย็นเดียวใช่ไม่ไปกระจายไปทั่วห้อง
ใช่
เห็นไหมเมื่อกี้ที่เธอถ่ายเมื่อกี้ ตรงนั้นมันสว่างมากตอนนี้
ใช่
ไม่แล้ว
ตอนนี้ไฟมันก็จะลงมาแค่ตรงกาแฟอย่างเดียว
ใช่ ถูกต้อง คิดว่า ดีกว่า
โอเค
โอเค วันนี้ฉากที่เราจะทำนะคะ ก็คือฉากแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นฉากที่กล้องจะอยู่ประมาณนี้บุญจะตั้งกล้องไว้ด้านบน มันจะเป็น overhead shot นะคะ แล้วก็บุญต้องการให้มันดูแบบ คือบุญจะใส่ชุดสีแดง ปากแดงๆ แล้วก็กำลังจะเอากาแฟ เอาแก้วกาแฟวางอยู่บนโต๊ะ อยากให้มันดูเหมือนเป็นโฆษณาแบบหรูหรา มี เหมือนโฆษณาวิสกี้นะคะ ชุดสีแดงนะคะ ไม่แน่ใจบุญยังไม่ได้ลองนะคะอันนี้บุญซื้อออนไลน์ <laughs> ยังไม่ได้ลองไม่แน่ใจว่า เข้าได้หรือเปล่า ลองดู
เดี๋ยวเอาสกอตเทปติดติดเอา
ต้องตั้ง slider นะคะ เราน่าจะตั้ง slider ให้มันเป็นอัตโนมัตินะคะ ซึ่ง slider ของเราเราไม่จำเป็นต้องทำอะไร คือแค่ตั้งแล้วก็มันจะไปเอง ดีมาก เธอวันนี้เธอจะไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเคงั้นฉันนอนละ
<laughs> No.
<laughs> ก็เธอบอกว่าวันนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรละ
เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะ มันเป็น slider อัตโนมัตินะคะ
อืม
เดี๋ยวน่าจะ
ออกหมายถึงว่า
ต่อ Wi-Fi
สั่งเคลื่อนในนี้เฮ้ย
ใช่แล้วมันจะจื้อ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 ใช่ปะ
เจ๋งอะยังไงนะมันจะยังไงนะ
จื้อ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  มันจะสไลด์ไปสไลด์มาโดยอัตโนมัตินะคะ
เสียงเอฟเฟกต์เนอะ จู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 
จื้อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือไปเปลี่ยนชุดสีแดงเพื่อมาเซตฉากแต่งหน้าด้วย
ใช่
เพื่อนฉันอะไรจะเลิศขนาดนี้
นางแบบมาแล้วนะคะ
ปากต้องแดงกว่านี้อีกนะ
ใช่ ซื้อมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวซื้อมาแล้วด้วย
ซื้อด้วยชุดนี้บุญน่าจะอธิบายว่าฉากนี้มันเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ก็คือ เราทาสี โฟมใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อที่จะกั้นแสง เพราะว่าอันนี้มันเป็นฉากแรกเลยนะคะ ต้องการให้ให้มันมืดมืด mysterious ลึกลับ เอ่อโฆษณาวิสกี้นะคะ ซึ่งบุญนาจะเอาบุญนาเอา ต้องระวังนะคะเพราะว่าเสร็จมาตั้งนาน อันนี้เสร็จมาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะมีแนน light บุญนาเสร็จเป็น candle เป็น effect special effect นะคะ เป็นเทียนเทียนนะคะ มากินเข้าฉากแล้วก็มี Nanlite Pavotube อยู่ด้านล่างเป็นสีแดงนะคะ
ไอ้ยาอัตโนมัติเหรอตั้งโปรแกรมไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ตั้งไว้
เออเลิศอ่ะ
กด record แล้วก็มันจะเริ่มจากที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะให้เป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้
อันนี้เธอไปไหน
ฉันเป็นช่างแต่งหน้านะคะ
เอา
เอ้ยช่างช่างผม ตอนนี้เรามาทำผมกันดีกว่า
ทุกบทบาทจริงๆ
เลย
เนื่องจากว่าเราค่อนข้างแบบทีมงานค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำผมกันโดย่
ใช
คุณบูน่านั่นเอง
โดย นี่คือบุญนาไม่เคยคิดว่าบุญนาจะมาถึงจุดนี้เพราะว่าบุญนาเริ่มเป็นนางแบบตั้งแต่อายุสิบห้าใช่ไหมคะ แล้วเวลาเข้าเอ้ย เวลาเข้า เข้ากองถ่ายใช่ไหม
เข้า เข้ากองไปกองอ่าออกกอง
ออกกองเออ แล้วแบบ บุญนาชอบสังเกตว่าเขาทำอะไรกัน แบบเอา เอากล้องมาไว้ตรงนี้ เอาไฟมาไว้ตรงนี้ทำไมอะไรอย่างนี้บุญนาก็ชอบถาม บางทีมันจะมีช่างไฟบุญนาชอบว่าน่ารักมาก ทุกคนที่เป็นแบบช่างไฟในเมืองไทยน่ารัก บุญนาก็ชอบพี่อันนี้ เขาตั้งไว้ตรงนี้ทำไม
อันนี้ต้องเมาส์ต้องเมาส์เธอเลย เวลาออกกองถ่ายงงถ่ายงาน เวลาเขาสั่งคัดผู้กำกับสั่งคัดทุกคนอ่ะให้นางแบบดาราพักนู่นนี่นั่น นางไปไหนรู้ไหมครับ ไปอยู่กับช่างไฟช่างกล้อง แล้วไปถามเขาขอเขาแบกกล้องลองถ่าย อะไร งงฉันงงมาก
เราจะสนิทกับพวกช่างไฟ พี่ๆช่างไฟ ที่รู้จักกูน่านะคะ
ใช่ นางก็จะไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ
กูน่าชอบมาก ใช่ชอบมาก
นี่
Ruby Lashes
เอาแดงๆนะแดงๆ เทคนิคการทาปากนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสอนแต่งหน้านะครับ
<laughs> รอดไหม ดูแบบ เซ็กซี่ไหม
ได้อยู่ เหมือนเหมือนนางร้ายในละคร พร้อมเข้าฉากยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสาม สภาพปูน่าตอนนี้นะคะ นี่เรากำลังจะถ่ายแบบฉาก แบบนี้เลย ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ แก้วอยู่ข้างอยู่ตรงนี้ แล้วก็บูน่าจะเทกาแฟใส่เข้าไป แล้วก็จะดูสวยๆตรงนี้ โอเคตอนนี้กำลังถ่ายด้วย iPhone นะคะ เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์ของบุญน่าใช้ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนมาถ่ายตองไม่มาวันนี้นะคะ ตอนนี้บุญน่าอยู่คนเดียว มีคนไม่อยากช่วย
กูว่ากูบอกว่ากูจะช่วยนะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่าซีพอนแก้ปัญหาได้ถ่ายคนเดียวได้เลยกำลังจะถ่ายฉากที่เป็น silhouette นะคะ ซึ่งบุญน่าใส่ red dress ชุดสีแดงนะคะ โอเคกำลังกลับมาแล้ว โอเคหนึ่งสองสามวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้บุญนาก็มาถ่ายฉากสุดท้ายแล้วนะคะ บุญนาตั้งกล้องไว้ตรงนี้ บุญนาจะนั่งตรงนั้น นี่คือกล้องสินค้า แล้วก็บุญนาจะนั่งตรงนั้น แล้วก็เพื่อที่จะมีเอฟเฟกต์แบบนั้นนะคะ บุญนาเอาไฟตั้งในห้องน้ำนะคะ ไฟลงมาตรงนี้ แล้วบุญนาจะนั่งตรงนี้ Action It's a wrap เสร็จแล้วนะคะ เย้ มีแต่บูน่าคนเดียวที่จะฉลองนะคะ เย้ ดีใจมากเลยนะคะ เสร็จแล้วงานนี้บูน่าดีใจมากๆเลยเฮ้ยบูน่าใช้เวลาถ่ายหลายวันนะคะเฮ้ยบูน่าดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าบูน่าได้จบคลิปนี้สำเร็จนะคะ ตอนนี้บูน่าจะต้องไปตัดต่อนะคะ แล้วก็จะต้อง <laughs> จะต้องทำแอนิเมชันเยอะขอบบูน่าต้องขอบคุณ Zoom Camera ด้วยนะคะ ที่เอาแนะนำไฟดีๆ ให้บูน่าใช้ของ Nanlite นะคะ Pebble ทู แล้วก็ Slider นะคะ ช่วงนี้บูน่ารู้ว่าทุกคนน่าจะต้อง work from home หลายคนนะคะ แล้วก็ถ้ามีคนที่แบบขายของออนไลน์แล้วอยากจะถ่ายสินค้าแบบสวยๆบูน่าแนะนำให้ไปที่เว็บไซต์ของ Austin Paul นะคะบูน่าเรียนทั้งหมดที่บูน่าเรียนรู้ในในนี้ก็คือมาจากคุณ Austin Paul บูน่าหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจอย่างที่บูน่าได้แรงบันแรงบันดาลใจจากคุณ Austin Paul นะคะ มันเป็น skill ใหม่ๆที่บูน่าได้ลงมือทำแล้วก็มันท้าทายมากมันยากบ้าง แต่ว่าทำให้บูน่าได้ skill ใหม่เพิ่มนะคะ หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ Tchau, tchau. Beijos.